ขอเจริญพรมาอย่างญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ ช่วงนี้อาตมากำลังนำเรื่องของ อานิสงส์การให้ทานมาบรรยายให้ญาติโยมติดตามรับฟัง ก็เป็นเวลาประมาณ เดือนเศษนะเกือบจะ2 เดือนอยู่แล้วนะ ถือว่าฟังเยอะพอสมควรโยมเรื่องอานิสงส์การให้ทาน โดยพยายาม เลือกเอาสูตรที่เกี่ยวกับการให้ทานที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดงเอาไว้ในพระไตรปิฎกเล่มต่างๆสูตรต่างๆนะ รวบรวมบรรยายให้ติดต่อกันนะรวบรวมเป็นเรื่องๆไปนะ ช่วงนี้โยมก็ฟังเรื่องของ การให้ทานอีกนะ โดยวันนี้อาตมาได้หยิบเอา พระไตรปิฎกอังคุตตรนิกายเอกนิบาต นะประวัติของพระ สาวกทั้งหลายโดยเฉพาะพระอสีติมหาสาวก ซึ่ง พระสาวก ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาว่าท่านเป็นผู้เลิศ กว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีลาภมากเนี่ยโยม นึกออกไหมว่า พระสาวกรูปนั้นท่านชื่อว่าอะไร <laughs> เราคงจะนึกออกนะหลายคนคงจะร้องอ๋อแล้วว่า จะใครถ้าไม่ใช่พระ อะไรลม <laughs> บางคนยังนึกไม่ออกนะ พระศรีวลีเถระ โยมบอกเกือบออกแล้วแต่ไม่ออกนะ พระศรีวลีเถระเป็นพระ สาวกที่พระองค์ทรงยกย่องว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในผู้ที่มีลาภมากนะ ก็เกี่ยวกับอานิสงส์การให้ทานที่ท่านได้ให้เอาไว้แล้วก็ตั้งความปรารถนา เรื่องราวเป็นอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังได้เลย ประวัติพระศรีวลีเถระ พึงทราบวินิจฉัยในสูตรที่9ดังต่อไปนี้ ด้วยบทว่าลาภีนังยะทิทางศรีวลีทรงแสดงว่าเว้นพระตถาคต พระศรีวลีเถระเป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้มีลาภ คือเว้นจากพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่มีลาภมากที่สุด พระศรีวลีก็มีลาภรองลงมาจากพระพุทธเจ้า ในปัญหากรรมของท่านมีเรื่องที่จะกล่าวโดยลำดับดังต่อไปนี้ แม้พระเถระนี้ในอดีตครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตระแสนกัปที่แล้วโยมนะ ถ้าพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตระเนี่ยโยมจำไว้เลยนะว่าแสนกัปที่แล้วนะ ไปพระวิหารยืนฟังธรรมอยู่ท้ายบริษัท โดยในที่กล่าวแล้วนั่นเทียว เห็นพระศาสดาทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้มีลาภมาก คิดว่าแม้เราก็ควรเป็นผู้มีอย่างนั้น เป็นรูป ในอนาคต ก็คือว่าเป็นผู้มีลาภมากในอนาคตนะ จึงนิมนต์พระทศพล ถวายมหาทาน7 วันกระทำความปรารถนาว่าด้วยการกระทำกุศลนี้ แม้ข้าพระองค์ไม่ปรารถนา สมบัติอย่างอื่นแต่ข้าพระองค์พึงเป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้มีลาภ เหมือนอย่างภิกษุ ที่พระองค์ทรงสถาปนาไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตการ ตั้งความปรารถนาพระศาสดา ทรงเห็นว่าไม่มีอันตรายสำหรับเธอจึงทรงพระยากรว่า ความปรารถนาของท่านนี้ จักสำเร็จในสำนักของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะในอนาคต แล้วเสด็จกลับไป กุลบุตรนั้นกระทำกุศลตลอดชีพแล้วเวียนว่ายอยู่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ครั้งพระวิปัสสีพุทธเจ้า นับถอยหลังไป91 กัปโยม นะ ถ้าปทุมุตระนับถอยหลังไปแสนกัป ถ้าพระวิปัสสีก็นับถอยหลังไป91 กัป กุลบุตรนั้นบำเพ็ญกุศลตลอดชีพท่องเที่ยวอยู่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ครั้งพระวิปัสสี พุทธเจ้ามาถือปฏิสนธิ คือในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีโยมนะอุบาสกคนนี้ที่ตั้งความปรารถนาที่จะมาเป็นพระศรีวลีเนี่ยนะ ได้มาถือปฏิสนธิในตำบลบ้านหนึ่งไม่ไกลกรุงพันธุมดี สมัยนั้นชาวเมืองพันธุมดี สั่งสนทนา กับพระราชา ถวายทานแด่พระทศพลวันหนึ่งคนเหล่านั้นร่วมกันเป็นอันเดียวทั้งหมดถวายทานคิดว่า ในมุขะคือทานของพวกเราไม่มีอะไรบ้างหนอ ดังนี้ ไม่ได้เห็นน้ำผึ้ง และเนยใส ขออภัยไม่ได้เห็นน้ำผึ้งและเนยแข็งแล้ว คนเหล่านั้นจึงวางบุรุษ ไว้ดักในทางจากชนบทเข้าไปเมือง ด้วยตั้งใจว่าจักนำของสองอย่างนั้นจากข้างโน้นข้างนี้บ้างมา คือปกติข้าวปลาอาหารที่จะถวายพระพุทธเจ้านั้นก็มีแทบจะทุกอย่างนะโยม ตรวจเช็คดูแล้วก็ไม่มีน้ำผึ้งแล้วก็เนยแข็ง ต้องการให้มีครบทุกอย่างนะ ก็เลยสั่งให้คนไป ดักต้นทางเผื่อว่ามีชาวชนบทเข้ามาในเมืองถือของสองสิ่งนี้มา ก็จะได้นำมาเป็น เครื่อง บริวารในการ ถวายทานในครั้งนี้นะ ในครั้งนั้นกุลบุตรนี้ ถือเอากระบอกเนยแข็ง มาจากบ้านของตนคิดว่า จักนำมาหน่อยหนึ่งเท่านั้น เมื่อไปถึงพระนคร ก็มองหาที่ที่สบายด้วยตั้งใจว่าจะล้างปาก ล้างมือและเท้าแล้วจึงเข้าไป <laughs> ถือเนยแข็งมาด้วยโยมเนาะเห็นรวงผึ้งที่ไม่มีตัว เท่ากับงอนไถ รวงผึ้งไม่มีตัวด้วยโยมแปลกเนาะ คิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยบุญของเรา คือว่าปกติผึ้งนี่มันน่าจะมีตัวนะโยมนะแต่นี่ตัวหายไปหมดเลย ถ้าตัวมันไม่อยู่ มันก็ต้องดูดเอาน้ำหวาน ไปหมดแหละมันไม่เอาทิ้งไว้หรอกน้ำหวานเนี่ย เขาก็เลยคิดว่ามันคงจะเป็นเพราะบุญของเราละมั้งนี่ ตัวผึ้งมันไม่ยอมเอาน้ำผึ้งไปเนี่ย ท่านก็เลยไปหักเอากิ่ง ที่มีรวงผึ้งติดอยู่เท่ากับงอนไถนะก็คงจะไม่ใหญ่เท่าไหร่โยมงอนไถเนี่ย จึงถือเอาแล้วเข้าไปสู่พระนครบุรุษที่ชาวเมืองดักวางไว้เห็นกุลบุตรนั้นจึงถามว่าพ่อมหาจำเริญท่านนำน้ำผึ้งมาให้ใคร เขาตอบว่าไม่ได้นำมาให้ใครดอกนายท่าน ก็น้ำผึ้งที่ท่านนำมานี้ขายให้เราเถอะ คนที่ดักทางก็พูดนะ ถ้าอย่างนั้นท่านจงถือเอากหาปณะนี้ไปแล้วจงให้น้ำผึ้งและเนยใสนั้นเถอะ กุลบุตรนั้นคิดว่าของนี้ใช่ว่ามีราคามาก และบุรุษนี้ จะให้มากก็คราวเดียวเท่านั้น ควรจะลองดูคือปกติ เนยแข็งก็ดีรวงผึ้งก็ดีมีราคาไม่เยอะนะแต่ทำไมให้กหาปณะซื้อด้วยราคาแพงอะ อยู่ๆก็ให้มาราคาขนาดนี้เลย ท่านก็จะ ลองดูนะว่าเป็นยังไง บุรุษนั้นก็กล่าวว่าเราไม่ให้ด้วยกหาปณะเดียว แล้วกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นจงรับเอาสองกหาปณะ แล้วจงให้ กุลบุตรนั้นก็ตอบว่าสองกหาปณะ ก็ให้ไม่ได้ บุรุษนั้นจึงเพิ่มโดยอุบายนี้แหละ เรื่อยๆจนถึง1,000 กหาปณะโอ้โหโยม น้ำผึ้งรวงเดียวราคาเป็นพันนะ เนี่ยเขาต้องการบุญกุศลโยมเพื่อให้บริวารของภัตตาหารมีครบทุกอย่างโยมนะ กุลบุตรนั้นจึงคิดว่าเราไม่ควรจะลวงเขาช่างก่อนเถิด เราจะถามกิจที่จะพึงทำของบุรุษนี้ ทีนั้นเขาจึงกล่าวกับบุรุษนั้นว่าของนี้ไม่มีค่ามากแต่ท่านให้มาก ท่านจะถือเอาสิ่งนี้ไปด้วยกิจกรรมอะไร บุรุษนั้นกล่าวว่าท่านผู้เจริญชาวเมืองในเมืองนี้ขัดแย้งกับพระราชา ถวายทานแด่พระวิปัสสีทศพล เมื่อไม่เห็นของสองสิ่งนี้ ในบุญคือทานจึงพากัน แสวงหา ถ้าไม่ได้สิ่งนี้ชาวเมืองก็จักพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นข้าพเจ้า ให้1,000แล้วจงรับเอา โอ้แสดงว่าชาวเมืองกับ พระราชาแข่งกันทำบุญโยม ใครจะมีของถวายทานเยอะ ใครจะมีของถวายทานที่แปลกกว่าของฝ่ายตรงข้ามนะ เนี่ยถ้าไม่มีน้ำผึ้งเนี่ย ชาวเมืองจะต้องแพ้พระราชาแน่เลยโยมเนี่ยเขาก็อยากจะเอาชนะพระราชานะ พระราชาก็คงจะไม่มีน้ำผึ้งมั้งโยม ถ้าชาวเมืองมีน้ำผึ้งแล้วก็เนยแข็งเนี่ย การแข่งขันให้ทานของพระราชากับชาวเมืองชาวเมืองต้องชนะนะเขาก็บอกอย่างนี้ เขาก็กล่าวว่าของสิ่งนี้ควรให้แก่ชาวเมืองเท่านั้น หรือควรให้แก่ชนเหล่าอื่น ท่านจะให้ของที่ท่านนำมานี้แก่คนใดคนหนึ่งหรือ จะตกลงจะให้ใครโยมเนี่ย กุดุมบี ก็ได้พูดว่า ก็มีใครให้ทรัพย์ 1,000ในวันเดียว ในทานของชาวเมืองล่ะ บุรุษนั้นก็ตอบว่า ไม่มีดอกสหาย กุดุมพีนี้คือว่าชาวบ้านนอกนะโยมนะชาวบ้านนอกที่จะมาเป็นพระ ที่จะมาเป็น พระศรีวลีนี่นะ กุดุมพีก็บอกว่าก็ท่านรู้ว่าของสองสิ่งนี้มีค่า1,000หรือ บุรุษนั้นก็ตอบว่าจ้ะฉันรู้ ถ้าอย่างนั้นท่านจงไปบอกแก่ชาวเมืองเถิดว่า บุรุษคนหนึ่ง ไม่ให้ของสองสิ่งนี้ด้วยราคา แต่ประสงค์จะให้ด้วยมือของตนเองพวกท่านอย่าวิตกเพราะเหตุแห่งของสองสิ่งนี้เลย นะโยมตกลงว่ากุดุมพี ก็คือว่าโยมที่ อุบาสกที่มาจากบ้านนอกนี่แหละโยม ที่เป็นอดีตชาติของพระศรีวลีบอกว่าเราไม่ต้องขายหรอกไม่ต้องเสียเงินหรอก แม้จะถึงพันกหาปณะก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เองนะจะเอาไปเป็นบริวาร ในภัตตาหารทั้งหลายเองนะไม่ต้องเป็นห่วงอย่าวิตกไปเลย ทีนี้บุรุษนั้น บุรุษที่มาดักทางนะ ก็ท่านจงเป็นกายสักขี ประจักษ์พยาน แห่งความเป็นหัวหน้า มุกคือทานของเราเถิด เนี่ยคือยก ให้ อุบาสกที่ถือ น้ำผึ้งมานี่เป็นประธานเลยนะโยมนะเป็นประธานหัวหน้าในการบริจาคทานเลย บุรุษนั้นเอามาสก ที่ตนเก็บไว้เพื่อใช้สอยที่บ้านซื้อของเผ็ดร้อน5อย่างบดจนละเอียด กรองคั้นเอาน้ำส้ม จากนมส้ม แล้วคั้นรวงผึ้งลงในนั้นปรุงกับผงเครื่องเผ็ดร้อน5อย่างแล้ว ใส่ไว้ในใบบัวใบหนึ่ง จัด ห่อนั้นแล้วลงมานั่งณที่ไม่ไกลพระทศพล คอยดูวาระ ที่ถึงตนในระหว่างเครื่องสักการะที่มหาชนนำมา ทราบโอกาสแล้วจึงเข้าเฝ้าพระศาสดากราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า นี้เป็นทุกตะ บรรณาการของข้าพระองค์ ขอพระองค์โปรดกรุณารับของสิ่งนี้ของข้าพระองค์เถิด พระศาสดาทรงอาศัยความเอ็นดูแก่บุรุษนั้นทรงรับบรรณาการนั้นด้วยบาทหิน ที่ท้าวมหาราชทั้งสี่ถวายแล้ว ทรงอธิษฐาน โดยอาการที่เครื่องบรรณาการนั้น ถวายแก่ภิกษุถึง 68,000 องค์ ก็ไม่สิ้นเปลืองไป กุลบุตร แม้นั้น ถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเสวยเสร็จแล้ว ยืนอยู่ณ ที่สมควรส่วนข้างหนึ่งกราบทูลว่า ข้าพระองค์พบพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว วันนี้ชาวเมืองพันธุมวดีนำสักการะมา ถวายพระองค์ แม้ข้าพระองค์พึงเป็นผู้ถึงความเป็นยอดทางลาภ และเป็นยอดทางยศ ในภพที่เกิดแล้วด้วยผลแห่งกรรมนี้ พระศาสดาตรัสว่าความปรารถนาจงสำเร็จอย่างนั้นเถิดกุลบุตร แล้วทรงกระทำอนุโมทนาภัต แก่กุลบุตรนั้นและแก่ชาวเมืองแล้วเสด็จกลับไป ตรงนี้โยมเนาะ กุลบุตรที่ หรือกุฎุมพีที่แต่มาเรียกตอนแรกนะที่จริงท่านใช้คำว่า กุลบุตรนะโยมนะขออภัยด้วยกุลบุตร ถ้ากุฎุมพีนี่จะเป็น คนที่มี ทรัพย์พอสมควรจะเรียกว่ากุฎุมพี แต่กุลบุตรที่มาจากบ้านนอกนะอดีตชาติของพระศรีวลีเนี่ย ก็ตั้งใจจะนำเอา เนยใสเอาเข้าไปเนยแข็งกับ น้ำผึ้งเนี่ยมาเป็นบริวารของการให้ทานแล้วก็ ท่านก็เอามาคั้นมาอะไรต่างๆที่ญาติโยมได้ฟังมาเนี่ยนะ แล้วก็มาที่ บริเวณที่จะมีการถวายทานแด่พระพุทธเจ้า เขาก็เอา ของของเขาอะนะ มาถวายต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็ทรงอนุเคราะห์ แล้วก็ อธิษฐานให้ของของเขาทั้งหมด ของของเขาที่มีไม่เยอะนี่นะเนยแข็งกับ น้ำผึ้งอะไรเนี่ย ให้เพียงพอแก่ภิกษุถึง 68,000 รูปนะโยม ให้เขา ปลื้มใจปีติใจที่ของของเขาน่ะ ทั่วไปแก่พระสงฆ์ที่แวดล้อมพระพุทธเจ้าอยู่ แล้วก็ตั้งความปรารถนาว่าด้วยกรรมนี้เกิดภพหน้าภพไหนขอให้เขาเป็นผู้ ยอดในทางลาภคือมีลาภมากนะ พระพุทธองค์ก็ทรงทำอนุโมทนาว่าขอความปรารถนาจงสำเร็จอย่างที่ท่านปรารถนาเถิดแล้วพระองค์ก็เสด็จกลับ พระวิหาร ฝ่ายกุลบุตรนั้นกระทำกุศลตลอดชีพแล้วเวียนว่ายอยู่ในเทวดาและมนุษย์ มาถือปฏิสนธิในพระครรภ์ ของพระราชธิดาพระนามว่าสุปวาสา ในพุทธุปาทกาลนี้ ตั้งแต่เวลาถือปฏิสนธิ พระนางสุปาวาสารับเครื่องบรรณาการถึง500ทั้งเช้าทั้งเย็น โยมเนาะอันนี้ คนที่มีบุญมาเกิดโยม <laughs> ลูกในท้องเนี่ยเป็นคนมีบุญแม่ก็พลอยได้รับความยกย่องสรรเสริญลาภสักการะด้วยนะ เนี่ย เช้าก็500เย็นก็500โยมเครื่องบรรณาการที่เขาส่งมาถวายพระนางสุปาวาสาซึ่งเป็นธิดานะของ กษัตริย์นะเป็นธิดาของกษัตริย์ ทีนี้เป็นยังไงโยมครั้งนั้นพวกพระญาติต้องการจะทดลองบุญ จึงให้พระนางนั้นเอาพระหัตถ์ ถูกต้องกระเช้าพืช หน่อออกมาจากพืชชนิดหนึ่งหนึ่ง ร้อย ร้อยหนึ่งบ้างพันหนึ่งบ้าง แปลกนะโยมนะมีหน่อแค่หน่อเดียวนะโยมนะ หมายว่ากระเช้าหน่อพืชที่จะเอาไปปลูกเนี่ยนะไอ้หน่อนั้นเวลามันแตกกอออกมามันแตกเป็นหลายกอโยม ถ้ามองดูอีกทีนึงก็เหมือนกับ ตอต้นยูคาลิปตัสนะ ถ้าเราไปตัดเนี่ย ถ้าตัดต้นมันทิ้งนะมันเหลือตออยู่นี่ตอมันจะออกหน่อมาบางทีเป็น10หน่อ20หน่อนะโยม เกิดจากตอเดียวนะ อันนี้ก็เหมือนกันโยมบุญของนาง บุญของลูกที่อยู่ในท้องอ่ะ หน่อพืชมันแตกออกเป็นเม็ดหนึ่งออกเป็นร้อยหน่อพันหน่อเนี่ย ข้าวเกิดขึ้นจากนากลีบหนึ่ง50เกวียนบ้าง60เกวียนบ้างโยมกลีบหนึ่งนี่มันไม่ค่อยเยอะนะ สมมุติว่า กลีบหนึ่งนี่สักไร่หนึ่งสมมติสักไร่หนึ่งแทนที่ไร่หนึ่งมันจะได้สัก 20 เกวียนโยม แต่นี่ไร่หนึ่งได้ถึง50 เกวียนอะไรเป็นต้นคือ ได้มากกว่าปกติที่เขาทำกันเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องแปลกประหลาดและก็อัศจรรย์มาก แม้เวลาจะทำยุ้งฉางให้เต็ม ก็ทรงเอาพระหัตถ์ถูกต้องประตูยุ้งฉาง ที่ตรงที่พระราชธิดาจับแล้วจับอีกก็กลับเต็มอีกเพราะบุญ เมื่อคนทั้งหลายกล่าวว่าบุญของพระราชธิดา แล้วคด จากหม้อที่มีข้าวสวยเต็มให้แก่คนใดคนหนึ่ง ยังไม่ยกพระหัตถ์ออกเพียงใด ข้าวสวยก็ไม่สิ้นเปลืองไปเพียงนั้น โยมคล้ายๆ เรื่องของเมณฑกาเศรษฐีนะโยมเนาะ นี่โยมอานิสงส์ของบุญเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อทารกอยู่ในครรภ์ นั่นเอง เวลาล่วงไปถึง7 ปี แต่เมื่อครรภ์แก่ นางเสวยทุกข์ใหญ่อยู่ถึง7 วัน นางปรึกษาสามีว่าก่อนแต่จะตาย ฉันจะถวายทานทั้งที่มีชีวิตอยู่เทียว จึงส่งสามีไปเฝ้าพระศาสดาด้วยกล่าวว่า ท่านจงไปกราบทูลเรื่องนี้แด่พระศาสดาแล้วนิมนต์พระศาสดา อันหนึ่งพระศาสดาตรัสคำใดท่านจงตั้งใจกำหนดคำนั้นให้ดีแล้วกลับมาบอกฉัน โอ้แสดงว่าอันนี้เป็นเรื่องกฎแห่งกรรมนะไม่ทราบว่าข้างหน้าท่านจะกล่าวถึงกฎแห่งกรรม ของพระนางสุปาวาสาและก็ ของพระศรีวลีที่อยู่ในท้องหรือเปล่านะ เนี่ยพระศรีวลีท่านอยู่ในท้องของ เสด็จแม่ของท่านนะของแม่ท่านเนี่ยอยู่ในท้อง7 ปีโยมนะบางทีท่านบอกว่า7 ปี7 เดือน7 วันนะ แต่ตอนท้องแก่นี่7 วันนี่เจ็บปวดรวดร้าวทรมานจนจะเรียกว่าสิ้นใจไปเลยว่างั้นเถอะ นางบอกว่านางจะตายแล้วนี่ เจ็บปวดคันมากแต่ ลูกที่อยู่ในท้องก็ยังไม่คลอดสักทีโยมไม่ออกสักทีนะ คิดว่าจะตายนะ ก่อนจะตายก็ไปนิมนต์พระพุทธเจ้านะอยากจะถวายทานกับพระพุทธเจ้า ถวายทานเสร็จแล้วตายก็ไม่เป็นไรเนี่ยนางเจ็บปวดมากโยม ก็ ให้สามีเนี่ยไปทูลพระพุทธเจ้า สามีไปกราบทูลข่าวแด่พระศาสดา พระศาสดาตรัสว่าพระนางสุปาวาสาโกริยธิดา แสดงว่าเป็นพระประยุรญาติของพระพุทธเจ้าฝ่ายเสด็จแม่นะโกริยวงศ์เนี่ย พระนางสุปาวาสาโกริยธิดาจงมีความสุขจงมีความสบายไม่มีโรค ขออภัย จงคลอดบุตรที่หาโรคมิได้เถิด พระราชาทรงสดับข่าวนั้น จึงถวายบังคมพระศาสดาทรงมุ่งหน้าเสด็จกลับพระราชนิเวศ พระกุมารก็คลอดจาก พระครรภ์ ของพระนางสุปวาสาง่ายเหมือนน้ำ ออกจาก ที่กรองน้ำฉะนั้นโอ้โหโยม <laughs> คลอดออกมาง่ายใน พรุดเดียวโยมนะด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสแล้วก็อวยพรให้พระนางเนี่ย คลอดบุตรอย่างง่ายดายโยมอันนี้ก็เป็นอานุภาพของพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งนะ มองดูเวลาแล้วก็คงจะไม่จบอีกโยมวันนี้สำหรับเรื่องของพระศรีวลีนะยังไงญาติโยมติดตามรับฟัง ให้ตอนต่อไปให้จบไหมนะเอาละวันนี้ เวลาหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟัง ไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญพร